อ้าวอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องฟัง เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายท่านมาขับขี่หรือมาเป็นอาชีพนี้อยู่ไม่เคยทราบข้อกฎหมายนี้นะครับ
อืม
พี่ชายของมอเตอร์ไซค์รับจ้างรายหนึ่งเขารู้สึกคับแค้นใจ
อา ค่ะ
ที่น้องชายขับจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยแล้วถูกตำรวจเนี่ยออกใบสั่งเรื่องของการใส่รองเท้าแตะ
อา อืม นั่น
มาทำงาน
โอ
มั้ นมีกฎแบบนี้ด้วยหรือนี่คือสิ่งที่เขาตั้งคำถามกับสังคมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการแชร์ในโลกออนไลน์แหละครับหลังหนุ่มรายหนึ่งโพสต์ภาพใบสั่งจราจรนะฮะของพี่ชายเขาขออภัยคนนี้เป็นน้องชายนะ
อา
ได้รับมาจากสน.โชคชัยเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาข้อหาที่เขาเขียนไว้ชัดเจนจักรยานยนต์รับจ้างแต่งกายไม่ถูกต้องและมีวงเล็บว่ารองเท้าแตะ
อืม โอ้โฮ งงเลยแบบนี้นะคะ หนุ่มรายนี้เขาก็เลยโพสต์ระบายค่ะ บอกว่าผมขอประณามกับการกระทำตำรวจที่ได้ทำกับพี่ชายผมวันนี้ ผมไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอกนะครับแต่การใส่รองเท้าแตะขับขี่จักรยานยนต์ผิดกฎหมายมีด้วยหรือ
<laughs> อ้าว
เป็นช่องทางหาเงินของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า
โอ้โหตั้งไว้ซะแรงเลยตั้งตั้งคำถามไว้ซะแรงเลยกับสังคม
ใช่แต่ ถูกแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรานะ เราอ่านแล้วเรารู้สึกตกใจเหมือนกัน
แต่ว่าประชาชนเนี่ยทุกคนเนี่ยตามรัฐธรรมนูญก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์อ้างว่าไม่รู้กฎหมายไง
อ้าว
อันนี้ก็พูดเลยว่าผมไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอกนะแม่แต่อย่างนี้เนี่ยเป็นช่องทางหาเงินของตำรวจหรือเปล่าเนี่ยโหตั้งโจทย์ไว้แรงเลย
อืม ใช
จากโพสต์ดังกล่าวนะครับมีผู้แชร์ออกไปเป็นหมื่นๆครั้งเลยทีเดียวมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากบางส่วนเขาตั้งข้อสงสัยเอ๊ะมีด้วยเหรอข้อหานี้ไม่เคยได้ยินขณะที่บางส่วนบอกว่ามันมีจริงๆ
่ อืม นั่น
ข้อหานี้สำหรับผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างครับ
เรื่องนี้เราไม่รอช้านะคะ Thairath ทีวีตรวจสอบให้ค่ะ สายตรวจโซเชียลของเราทำงานทันที พันตำรวจโทสรพงษ์นาคโยคีนะคะ รองผู้กำกับการจราจรสน.โชคชัย ก็เปิดเผยว่าข้อหาแบบนี้เนี่ยมีอยู่จริง ตามราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เกี่ยวกับการควบคุมการใช้รถจักรยานยนต์รับจ้าง ตามข้อสามวงเล็บสี่ว่าด้วยขณะขับรถรับจ้าง คนขับรถจักรยานยนต์สาธารณะต้องแต่งกายให้สะอาด สุภาพเรียบร้อยและรัดกุมด้วย
นี่
เครื่องแต่งกายเนี่ยรองเท้าจะต้องเป็นรองเท้าประเภทหุ้มส้นหรือหุ้มข้อเท่านั้น
นี่
ซึ่งขณะนี้หลายหน่วยงานนะคะก็กำลังกวดขันเข้มงวด ทั้งกรมการขนส่งทางบก รวมไปถึงทางคสช.ที่ก็เข้ามาร่วมจัดระเบียบ
นี่
เนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญในการออก
อ๋อให้บริการประชาชน
เอ่อ ใช่นะคะ แล้วก็การตรวจสอบล่าสุดเนี่ยพบว่าผู้โพสต์ก็ลบข้อความนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเงิบไงเพราะว่าไปตั้งคำถามแรงด้วยอันนี้เป็นการหมิ่นเจ้าหน้าที่เหมือนกันแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าการจะประกอบอาชีพอะไร
อืม ใช่ อืม
เราก็จำเป็นจะต้องรู้กฎหมายของอาชีพของเรา
ใช่ค่ะ
นะทีนี้กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเจ้าหน้าที่รัฐมีหน้าที่ในการเรียกว่าทำให้เกิดเรียกว่าการปกป้องไปเป็นไปตามกฎหมายอ่ะ
อาตามมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็ดำเนินการนะคะ
อ่า
ตามนั้นอืม
ถูกต้องเลยฉะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ผิดอะไรนะครับเรื่องนี้มีกฎหมายเขียนชัดเจนเพียงแต่เรามองข้ามมันมาหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ
ค่ะ ความรู้ใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้พี่วินก็เขาเรียกว่ารัดกุมกันมากขึ้นมีมาตรระเบียบมากมากขึ้น
ถูกต้องเลย ผมผมเชื่อว่าวินวินวินมอเตอร์ไซค์หลายท่านรู้นะเพียงแต่ว่าอาจจะท่านนี้ไม่รู้ไงนะแล้วก็น้องชายก็ไม่รู้ก็เลยโกรธนะว่ากันไป
ค่ะ อาใช่ อืม